บรรยากาศวันมีแสงแดดออก บอกให้เลยว่าคนแถวนี้ทุกคนต่างรอคอย พาแบบสัตว์เลี้ยงน้องหมูน้องหมาก็ว่ากันไป ออกมาย่างเล่น แบบมันเป็นอีหยังที่แบบมันบ่ค่อยมีเนาะ อันนี้เว้าถึงช่วงช่วงหน้าหนาวเนาะ มันจะบ่บ่ค่อยมีบรรยากาศแบบนี้ปานใด พวกที่เพิ่นมักแบบท้าทายแบบพวกสกูตเตอร์ หรือว่าพวกที่เพิ่นมีการละเล่นอีหยังที่เกี่ยวกับหิมะน่ะ อ่า เขาจะรอจังหวะนี้แหละก็คือเป็นช่วงที่มีแสงแดดออก มื้อนี้เป็นมินิหมายอันดีฤกษ์งามยามดี บ่โดนดอก คิดว่าบ่โดนดอก แต่ก็อ่ามีบรรยากาศแบบนี้เก็บไว้ได้เบิ่ง ได้เห็นได้สัมผัส ได้พากันออกไปรับไออุ่น อาจจะบ่หลาย อาจจะบ่แรงจากแสงแดด พาสัตว์เลี้ยง ส่วนมากก็เป็นสัตว์เลี้ยงเนาะ มันพากันไปย่างเล่นย่างออกกำลังกาย เห็นขาวๆหนุ่ม <laughs> หนุ่มๆจั่งซั้นน่ะ เวลาไปย่างอีหลีน่ะ มันไม่ใช่เลยนะ <laughs> มันไม่ใช่เลยนะ อย่าเพิ่งสรุปในสิ่งที่ยังไม่ได้ไปสัมผัส นึกว่าจะย่างแบบสบายๆ แบบอ่าหิมะแบบแข็งๆ แบบลานน้ำแข็งประมาณนี้นะ ไปสัมผัสมาแล้วไม่ใช่เลย <laughs> บอกให้เลยว่าไม่ใช่เลย มันเป็นความแข็งที่อยู่ข้างล่างก็จริง แต่ข้างบนเนี่ยที่มองเป็นขาวๆแบบปุยๆ มันเป็นหิมะแบบ แบบนุ่มๆจักหน่อยอะ คือแบบเราเดินไปแล้วเราต้องลากขาไปแบบทุลักทุเล <laughs> เหมาะกับการเดินออกกำลังกายเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเราต้องออกแรงออกแรงในการก้าวขา เป็น เป็นหิมะแบบคล้ายๆหิมะเปียกอะ คือแบบย่างไปเราจะแบบ แบบลมอะ คือจั่งดินเหนียว เอ้อ คือจั่งดิน ดินตมอะ ที่เป็นตมอะ ประมาณนี้เลยอะ ข้างบนก็จะ หิมะข้างบนที่มันติดตามต้นไม้บนภูเขานี่ก็จะเริ่มหายไปเพราะว่ามีฝนตก ตอนกลางคืนมีฝนตก แรกๆก็เป็นหิมะตกธรรมดา แล้วก็จะเป็นลักษณะหิมะเปียก แล้วก็จะกลายเป็นฝน แล้วก็จะกลายสภาพเป็นแบบนี้แหละ ประมาณนี้เลย ตอนนี้นะ ยิ่งมีแสงแดดออก แบบลานสเก็ตเลยอะ สเก็ตน้ำแข็ง เล่นได้สบายเลย รถที่แบบ ถึงจะเป็นล้อรถที่เฮาเปลี่ยนเป็นล้อรถที่มีหนาม อ่า ล้อรถสำหรับหน้าหนาว แต่ก็ต้องระมัดระวังในการขับขี่ แต่กันนั้นก็ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตามท้องถนนเยอะแยะเลยก็คือ อ่า ลื่นไถลลงข้างทาง เป็นช่วงที่แบบอันตรายอีกช่วงหนึ่งก็ว่าได้ก็คือช่วงที่ หิมะเริ่มจะ ละลายกลายเป็น เป็นตมอะประมาณนี้เลย อ่า บรรยากาศดีๆเหมาะๆเกี่ยวกับ การออก ไปเดินออกกำลังกายแบบเหมาะมากๆเลยก็คือวันนี้แหละ สภาพที่แบบ มีแสงแดดออก